Snow fucking dog ไอเทมทั้งหมดในชุด bundle สามารถใช้ได้ ด้วยใน Call of Duty Modern Warfare 3เอาละเอาละในด้านของการปลด camo นั้น quest แรกสังหาร 50 ตัวโดย FR AVANCER โอ้แม่งแปลอันนี้มันแปลภาษาไทยให้เลยนะ หรือฟาร์มัสของเราเองต่อไปนี้จะเรียกมันว่าฟาร์มัสแล้วกันนะ quest ที่ 2 เป็นสังหารทุยสังหารด้วยการยิงหัวยิง headshot 20 ตัวด้วยฟาร์มัสนะ quest ที่ 3 เป็น สังหารขณะนั่งยองนะกดนั่งยิง 30 ตัวนะยังไม่ได้ทำเลย โอ้โหไอ้เหี้ยกูต้องกลายเป็นคนเป็นปอลิโอแล้วนะ30 ตัวนั่งยิง quest ที่ 4 เป็นสังหาร 2 ครั้งซ้อน 15 ครั้งนะ double kill 15 ครั้ง ด้วยฟาร์มัส ปลดครบ 4 quest ปลด golden มาก็ฆ่าสังหาร 3 ตัวโดยไม่ตาย 10 ครั้ง โคตร easy หรือเปล่า
Switching mags! Under fire! Trophy destroyed. Requesting recon flight. Take a seat, you git!
นั่งยิงกัน20ตัว double kill 15ตัว นั่งยิง เฮ้ยนั่งไอ้เหี้ยลืมไปกดนอนเฉยกู นั่งยิง นั่งยิง เอ้ย อ๋อคุณตัวเอ นั่งยิง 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 โอ้ยกูเบื่อแล้วอยู่ที่กูนั่งยิงนาที จะอ้วกแล้ว นั่งยิง นั่งยิงไอ้เหี้ย นั่งยิง นั่งยิง ยิงนั่งนั่งยิง นั่งยิง เอ้ยนั่งยิงกูเฮีย นั่งยิง ฟัก นั่งยิงปลดยัง ปลดเถอะโอเคปลดแล้ว โอเคสองครั้งซ้อนแล้วนะเมื่อกี้ปลดแล้ว Yes Long shot time.
1, 2, 3, 4.
Call of Duty กับ FPS ที่หายไป มันหายไปไหนวะ FPS กูเนี่ย เออสัตว์ เล่น season 0 100กว่า แม่งลดลงมาเรื่อย season 2เหลือ90 เย้ headshot 25 ตัวแล้วผม ยิงหัว หนึ่งหัว Thank you ไม่ headshot เลย headshot ฝาก headshot ไม่ headshot headshot โอ้ยแล้วมันมาเกิดเฮียหลังกูเนี่ยไอ้เฮียเพื่อนเนี่ยกูตกใจ แม่งมีแต่คนใส่โล่พ่อมึงได้กับนินจาเต่าหรือไงวะไอ้เฮีย Yes I'm fuck off fuck fucking off กูไม่ทนเลยไอ้เฮีย